สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เราอยู่ที่ไหนคะพี่น้อย
วันนี้ครับพวกเรานักศึกษาสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครับก็มาศึกษาดูงานที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ ครับภารกิจของหน่วยนี้กันครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับมิติด้านความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนครับ
โอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยว ครับผม
ตามมาเลยค่ะ
ครับ
นพค สี่สิบหก ขึ้นตรงกับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทำหน้าที่พัฒนาพื้นที่ชนบท สนองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสนับสนุนการพัฒนาประเทศในมิติต่างๆ ในภารกิจหลักคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ และสังคมในพื้นที่ รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติ และเสริมสร้างความมั่นคงผ่านงานพัฒนาทำหน้าที่เชื่อมโยงกองทัพกับประชาชน ผ่านโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การช่วยเหลือประชาชนในยามภัยพิบัติ และการเสริมสร้างอาชีพให้ชุมชน แม้จะเผชิญกับข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ ทรัพยากร และความไม่สงบในพื้นที่ แต่ความใกล้ชิดกับชุมชน ประสบการณ์ของกำลังพล และความคล่องตัวของหน่วย ทำให้นพค สี่สิบหก เป็นกลไกสำคัญ ในการสร้างความเชื่อมั่น และความไว้วางใจจากประชาชน ในด้านมิติจิตวิทยา นพค สี่สิบหก คือกำลังเสริมทางสังคม ที่ช่วยลดช่องว่างระหว่างรัฐกับประชาชน เสริมความมั่นคงทางใจ และเป็นแบบอย่างของแนวทางการพัฒนาควบคู่ความมั่นคงที่ตอบโจทย์สังคมชายแดนใต้